สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตนำมาวิจารณ์เป็นการติเพื่อก่ออย่างนั้นก็แล้วกันน่ะนะคะ ติแล้วก็วิจารณ์ในกรณีที่ producer ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในกรณีที่เอาสองสาวขึ้นมาประชันกัน บนเวทีอันทรงเกียรติเราก็ว่าได้ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นหมอลำวงต้นๆ ของเมืองไทย ที่มีผู้คนยิ่งช่วงหลังๆ นี่มีผู้คนให้ความนิยมชมชอบในด้านโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย ถ้าพูดถึงแวดวงหมอลำ ใครๆ ก็รู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็ถือว่าเป็นเวทีอันสูงเกียรติที่นำสองคนนี้เป็นแขกรับเชิญว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องค่ะ น้องต๋อมก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้พิการทางสายตา แต่ก็อยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อมีเสียงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาด้วย ระยะหนึ่งที่กำลังโด่งดังด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้องแอ้มเอง แอ้มชลธิชาก็ดีกรีก็คือเป็นแชมป์ 20 กว่าสมัย เกือบ 30 สมัย ในการรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งเป็นคนที่มีน้ำเสียง ถือว่าสุดยอดแล้วกันนะคะพี่น้องคะ นั่นก็คือเป็นคนที่อยู่ในกระแสที่ถ้าพูดถึงแวดวงบันเทิงหมอลำร้องเพลงอะไรพวกนี้ก็ทั้งสองคนนี้ก็ไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงล่ะค่ะ เอามาขึ้นเวทีอันทรงเกียรติของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ทำไมหม่อมแม่เองถึงบอกว่าเอามา ถือว่าเอามาวิจารณ์เพื่อติเพื่อก่ออย่างนั้นแล้วกันนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเห็นเอาสองคนขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้อง ในกรณีไหนก็ตาม ใครจะเชิญใครออกไปงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่กับการที่วงวงหนึ่งที่มีชื่อเสียง หรืออะไรก็ตาม แน่นอนมันก็ต้องมีผู้ควบคุม เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยจะขออนุญาตติเพื่อก่อ แล้วก็ขอวิจารณ์ไปตรงๆ ในส่วนของ producer ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเหตุการณ์นี้นะคะพี่น้องค่ะ เหตุการณ์อื่นโอเคเราไม่พูดถึง เราพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่เชิญสองคนนี้ไปขึ้นเวที น่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานน่ะนะคะพี่น้องค่ะ ไปขึ้นเวทีประชันกันแล้วก็ร้องเพลงร่วมกัน น้องแอ้มชลธิชาที่เป็นดีกรีแชมป์เกือบ 30 น่าจะเป็น 27 สมัยของดวลเพลงชิงทุน แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุน้อยน้ำเสียงดีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงที่เราติดตามอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะ นั่นก็คือมาไม่ว่าจะเป็นจากสื่อทางสังกัดใหญ่เขาเอง เช่น ดวลเพลงชิงทุนทุกคนก็รู้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นทั่วไทยทั่วโลกก็รู้จักในนามของน้องแอ้มชลธิชาอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ที่มีน้ำเสียงดี เป็นผู้ที่มีแววดี เป็นผู้ที่อนาคตไกล เพราะเด็กเขายังอายุแค่ 17-18 เองอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือน้องแอ้มชลธิชาดีกรีก็แชมป์เกือบ 30 สมัยของดวลเพลงชิงทุน มันก็เป็นการการันตีของน้องอยู่แล้ว และอีกคนหนึ่งก็คือเป็นน้องต๋อมที่เป็นผู้พิการทางสายตา แต่ดีกรีเสียงเขานี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในปัตตภีอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะที่เราไปติดตามเขา เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วเราก็เพิ่งมารู้จักกัน คนส่วนมากก็มารู้จักเมื่อเขามาปรากฏตัว แล้วก็ถูกเชิญตัวมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่บอสโจเอามาเพื่อที่จะมาปลุกมาปั้นมานู่นมานี่ เพราะว่าแต่ก่อนเขาก็มีการร้องเพลงตามภาษาของคนที่พิการทางสายตาก็ไปตลาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรก็ออกสื่อบ้าง ออกคลิปออกซิงเกิลบ้างก็อย่างว่าแต่พอมาดังสุดๆนี่ก็คือน่าจะอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละค่ะพี่น้องค่ะมีผู้คนรู้จักมากมาย อันนี้คือคร่าวๆเป็นมาสองคน แต่คราวนี้ทำไมถึงเอามาวิจารณ์ producer วิจารณ์ไปถึง producer ด้วยกัน producer ก็คือเป็นผู้ที่เป็นกำกับ producer เป็นบุคคลที่สำคัญที่อยู่เบื้องหลังไงคะพี่น้องคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการผลิตทุกขั้นตอนมีหน้าที่ควบคุมดูแลภาพรวมของชิ้นงานนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดก็ตามความว่า producer ก็คือเป็นผู้ดูแลผู้กำกับชิ้นงานนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตั้งแต่ที่เริ่ม pre เริ่ม pro เริ่มโพสอย่างที่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นมีการซ้อมแล้วก็ออกแสดงหน้าเวที แล้วก็หลังจากที่ออกจากการแสดงอะไรยังไงในชิ้นงานนั้นๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือ producer อย่างที่เรารู้กันเนาะแต่คราวนี้ก็คือกับการที่ทำไมถึงนำมาวิพากษ์วิจารณ์ เป็นเพราะว่าน้องแอมโอเค แต่งชุดสวยเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือเขาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อที่จะมาขึ้นเพลงร้องเพลงแล้วก็เชิญมา <coughs> บอสโจก็เอามาร้องเพลงคนละท่อนว่างั้นเถอะร้องเพลงคู่กันกับน้องต๋อม ซึ่งถ้าจะพูดดูโดยรวมแล้วก็ถือว่านายแน่มากแน่มากล่ะค่ะในกรณีที่สาวน้อยเพชรแพงนำสองคนนี้มาขึ้นเวที ซึ่งมันเป็นสองคนเป็นขวัญใจของพวกเราอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้ทำไมถึงวิจารณ์การแต่งตัวค่ะพี่น้องค่ะคำว่า producer ของเขาเนี่ยหมายถึงว่าจะเอาใครเอาอะไรมาแน่นอนล่ะค่ะพี่น้อง อย่างน้อยมันก็ต้องให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติเวที เวทีอันทรงเกียรติเวทีอันศักดิ์สิทธิ์เวทีอย่างที่งดงามอย่างของบอสโจที่เขา ทุ่มทุนสร้างนู่นนี่นั่นอะไรอลังการงานสร้าง แต่เอาคนดังเอาอย่างไงแล้วกันนะพี่น้องนะ คนดังเอาไปขึ้นเวที แต่ทำไมไม่มีการกำกับดูแลในการเสื้อผ้าหน้าผมมาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้ก็คือขอติขอวิจารณ์ในส่วนของ producer คนที่ผู้กำกับดูแลในชิ้นงานนั้นๆ อย่างที่ว่าเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังในการผลิตทุกขั้นตอนของงาน ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นการแสดงหลังจากการแสดงในเหตุการณ์นี้นะคะพี่น้องค่ะทำไมไม่มีการกำกับดูแลในเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องบ้าง อย่างเช่นที่ขึ้นร้องเพลง อย่างเช่นเพลงจบแบบเท่ๆคู่กับน้องแอม น้องแอมแต่งตัวเธอสวยเลยล่ะค่ะพี่น้องคะแต่เสียงนี่ถ้าจะให้พูดตามจริงนะ คนเราคนฟังเนี่ยน้องแอมกับน้องต๋อม น้องต๋อมยังไงก็กินขาด น้องต๋อมนี่ชนะอยู่แล้วในเรื่องน้ำเสียงนะคะพี่น้องคะติอย่างเดียวค่ะ เอาขึ้นเวทีอันทรงเกียรติและมีผู้คนรอในฐานะที่หนึ่งละน้องต๋อมเองไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีสาวน้อยที่ไหนอะไรยังไง ก็มีผู้คนติดตามเขา เพราะว่าเขาชื่นชอบใน ความสงสารมาความชื่นชอบในน้ำเสียงของเขาเอง ในตัวเขาเองก็คือมีผู้คนอยู่แล้ว แล้วก็น้องแอมเองก็จะเป็นผู้คนที่มีชื่อเสียงในด้านโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอย่างที่ว่าดังกับดังมาเจอกันในเวทีอันทรงเกียรติแบบนี้หม่อมแม่มองว่ากับการที่ producer นั้นผิดอย่างแรงเลยล่ะค่ะพี่น้องคะทำไมไม่จัดการเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องต๋อมค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรเขาเป็นผู้พิการคือหลังจากที่มีการออกมาแล้วมาดามหน่อยได้ไปนั่งอ่าน คอมเมนต์ในตัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพจหลักของเขามีการถ่ายทอด แล้วก็จะมีคนเขียนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็คอมเมนต์ส่วนมากก็จะเป็นในทำนองที่ว่าเอาเขาขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับว่ามีการเปรียบเทียบกันระหว่างแอมกับต๋อมพูดง่ายๆสองคนนี้ดีเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าต่างคนต่างก็มาในน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว แต่กับการที่เอามาแบบนี้มันเป็นการฆ่ากันชัดๆก็ว่าได้ เพราะว่าหนึ่งคนหนึ่งแต่งตัวถ้าสวยอะไรยังไงคนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นขึ้นเวที นั่นก็คือสิ่งที่เขาจะมองด้อยเขาจะมองด้อยให้สำหรับน้องต๋อม เขาเป็นผู้พิการทางสายตาอันนี้คือจากคอมเมนต์ส่วนมากกันนะคะพี่น้องคะเขาเป็นผู้พิการทางสายตาอยู่แล้ว มันก็ด้อยอยู่แล้ว ถ้าจะพูดตามจริงความน่าสงสารมันมีอยู่แล้ว แต่ทำไมไม่มีใครดูแลให้เขา ถึงจะว่านั่งบอกว่าเชิญขึ้นมาประกบกัน ก็รู้อยู่แล้วว่ามีการสคริปต์กันอยู่แล้วล่ะค่ะว่ากับการที่เชิญน้องแอมมาน้องต๋อมมา แล้วก็จะมาร้องเพลงคนละท่อนนู่นนี่นั่น รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าโอเค มีคนขึ้นเวทีสองคนนี้อยู่แล้วทำไมไม่มีเสื้อผ้าหน้าผมอย่างน้อย อย่างน้อยก็ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นขึ้นเวทีอันทรงเกียรตินี้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือในฐานะที่หมอแม่เองก็เป็นผู้คนที่ดูแล เอ้ยไม่ใช่ที่ดูแลเป็นผู้คนที่ดูความเคลื่อนไหว แล้วก็เป็น FC แล้วก็เป็นคนที่ดูเป็นผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามตลอดเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะแต่ทำไมถึง producer ถึงไม่มีการจัดการเสื้อผ้าให้น้อง โอเค ผมก็ไม่เป็นไรผมปล่อยแบบนั้นก็ถือว่าโอเค แต่กางเกงควรที่สมมติว่าจะไม่แต่งเป็นชุดเป็นสวยอะไรอย่างไรก็เถอะค่ะพี่น้องค่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีการเตรียมการก่อนขึ้นเวที เอาสมมติจะขึ้นเวที3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรอย่างไร การเตรียมการการเสื้อผ้าให้น้องทาปากทานู่นทานี่นิดนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาขึ้นมาประกบกันกับน้องแอมฉะนั้นก็คือมันมีข้อเปรียบเทียบไงคะพี่น้องคะทำไมให้เขาเดินขึ้นมาบนเวทีในการถูกเชิญขึ้นมาร้องเพลงประกบกันเพลงดังด้วยนี่แหละจบแบบเท่ๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วเอาคนที่ถือว่าน้องพิการทางสายตาอยู่แล้วนั่นแหละค่ะทำไมมันเหมือนเป็นการที่เอาขึ้นมา ฆ่ากันเอาขึ้นมามันมีข้อเปรียบเทียบไงคะพี่น้องค่ะว่าคนนี้เป็นคนสมบูรณ์แบบมีตาครบสมบูรณ์แต่น้องเผอิญพิการทางสายตาแล้วไปเพิ่มความ ให้เขาอีกว่าทำไมไม่ดูแลให้เขาเนี่ย มันก็เลยเกิดอาการที่บอกว่าดราม่าไหม เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไหม เป็นการที่ทำแล้วออกมาไม่ดีไหมเหตุการณ์นี้ มันก็สมควรทัวร์ลงอยู่นะสำหรับ producer ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะอย่างน้อยก็ควรที่จะใส่กางเกงขายาว ให้น้องใส่กางเกงขายาว หรืออย่างน้อยก็ขึ้นมาถือว่ามาเทียบซุปตาร์เอาง่ายๆนะเมื่อน้องแอ้มเขาก็ยังเป็นคนที่ถือว่าโด่งดังในด้านโซเชียลมีเดียเขามาจาก ต้นสังกัดใหญ่ว่าง่ายๆ แล้วก็มาขึ้นเวทีอันทรงเกียรตินี้ แล้วน้องคนที่จะมาร้องด้วยควรที่จะอย่างน้อยก็แต่งหน้าแต่งตาให้เขานิดนึง ใส่กระโปรงกระเปิงขึ้นมาอะไรอย่างไรก็ได้ ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นแหวกไปแหวกมาไอ้ผ่าไปอะไรนะฉีกไปฉีกมา มันเป็นเหมือนวัยรุ่นมาดูหน้าเวทียังไงอย่างนั้น มันไม่ใช่ว่าเชิญขึ้นมาขึ้นเวทีอันทรงเกียรติ อันนี้คือขอติเลยนะคะพี่น้องคะ ถ้าทุกคนเห็นแต่จริง ๆ แล้วคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะพี่น้องคะหลังจากที่มีการเอา ทางช่องใหญ่ทางต้นสังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเพจนี้เอาขึ้นมาเอามา ให้เราดูย้อนหลังอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะก็มีคอมเมนต์อะไรเยอะแยะมากมายเลย อันนี้หมอแม่เองก็ถือว่าเป็นห่วงถือว่าติเพื่อก่อถือว่าเอามาวิจารณ์ เพราะว่ามันจะได้เป็นการที่เป็นบทเรียนสำหรับ แขกรับเชิญต่อไป แล้วก็น้องต๋อมเองก็คงจะมีการปรากฏบนเวทีตลอดอย่างที่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่อย่างน้อยเราก็ให้เกียรติเวที อย่างน้อยเราก็ต้องให้เกียรติคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเวทีเขาอะไรทุกอย่างเขาทำอลังการเยอะแยะมากมาย แล้วก็เชิญผู้ที่ มีกระแสสังคมติดตามว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเอามาคู่กันแบบนั้นเป็นการฆ่ากันชัดๆอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ แล้วทำไมถ้าจะบอกว่า producer หลุดเหรอหรือยังไง หรืออาจจะมองไม่เห็นตรงนี้ หรือในช็อตนี้อาจจะลืมมองข้ามผ่านไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร จริง ๆ แล้วคำว่าเป็น producer ของวงใหญ่ขนาดนั้นไม่น่าจะพลาดนะคะพี่น้องคะถ้าจะบอกว่าน้องเขาชอบสไตล์นี้น้องก็ไม่มันก็ไม่ควรสไตล์หรอก เพราะกับการที่ producer นี้ก็คือทุกอย่างมีการควบคุมจาก producer สำคัญที่สุดก็คือเป็นตัวสำคัญในการที่ดูแลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหมอลำนู่นนี่นั่นเวทีเดินซ้ายเดินขวาออกหน้าออกหลังอะไรอย่างไร producer เป็นตัวที่สำคัญแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการผลิตทุกขั้นตอนมีหน้าที่ควบคุมดูแล ภาพรวมของชิ้นงานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะทำไมถึงปล่อยให้หลุดมานะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือหลายวงก็คงจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไงขี้หมูขี้หมาก็อย่าใส่กางเกงขาสั้นใส่ขายาวให้น้องก็ดี แต่ถ้าพูดตามจริงเรามีเวลาเตรียมการอยู่ ว่าเชิญสองคนนี้ขึ้นมา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงล่วงหน้าก็แค่เอากระโปรงมาใส่หรือเอากางเกง มาใส่หรืออะไรยังไง มันก็น่าจะมีอยู่แหละนะคะพี่น้องค่ะมันก็น่าจะมีอยู่แก้ไขเฉพาะหน้าไม่ควรที่จะใส่กางเกงยีนขาสั้น ขึ้นเวทีประกบกับซุปตาว่างั้นเถอะมันก็ไม่ควรนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือหยิบยกมา ถือว่าตีเพื่อก่ออย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องก็ คิดว่าต่อไปรอบต่อไปจะเชิญใครอะไรอย่างไร น้องต๋อมเองก็คิดว่าจะไม่เจอเหตุการณ์ที่ใส่กางเกงขาไม่ใช่อยู่ในรายการแมวล่านะพี่น้องนะ นั่นเป็นการที่โอเคแมวล่านี่คุณอาจจะเป็นไปได้ว่าโอเคนู่นนี่นั่นใส่ขาสั้นอะไร แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ควรเพราะว่าทุกคนเขาดูอยู่ทั่วโลก ถ้าจะพูดตามจริงถึงจะเป็นแมวล่าก็เถอะเพราะน้องก็ออกแมวล่าบ่อยๆ แต่คราวนี้ก็คือกับการที่ใส่ขาสั้นยิ่งมาขึ้นเวทีที่เป็นการโปรโมทตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าน้องแอมมา แล้วก็น้องต๋อมจะขึ้นเวทีประกบด้วยนี่ น้องต๋อมมาแล้วหรืออะไรพวกนี้น่ะมันไม่ควรที่จะมีแบบนี้นะคะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็น case study ว่าก็หวังอย่างยิ่งว่าผู้ชมผู้ฟังอย่างเราจะไม่เห็นเหตุการณ์นี้อีกก็คือนักร้องดารารับเชิญประกบซุปตาอะไรก็ตาม จะไม่ให้น้องต๋อมใส่ขาสั้นขึ้นเวทีนั่นนะคะ ซึ่งมันเป็นภาพรวมแล้วดูไม่ดีนั่นนะคะพี่น้องคะติเพื่อก่อนอย่างนั้นแล้วกัน ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ